ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายหน้ามนคนหัวล้านอย่างนั้นนะ <laughs> วันนี้ก็เจอกันช่วงบ่ายนะครับก็พี่ต่ายจะมาทำอะไรก็วันนี้นะครับก็มี FC จากจังหวัดสระแก้วพี่ต่ายลืมรีวิวรถให้ผมหรือเปล่าลืมหรือเปล่าลืมไม่ลืมไม่พี่ไม่ลืม <laughs> แต่ยังไม่ว่าง <laughs> อ่ะก็วันนี้นะครับพี่ต่ายก็เตรียมเอกสารขาย8คัน ก็จะเป็นวันที่5นะ5คันแล้วก็วันที่25 5คันแล้วก็วันที่24อ่ะ3คันแล้วก็รอรถเข้ามาอีกนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ยุ่งพอสมควรแล้วก็ถ้ามีวันปล่อยรถมากๆอาจจะถ่ายให้ดูไม่ทันก็เดี๋ยวตามเก็บให้นะครับว่าเป็นรุ่นไหนกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน หาอย่างนั้น
เอาตะกร้า
ตะกร้ากุญแจอยู่ข้างนอก
เอาไปทำอะไรไม่รู้
เอามาขยับรถสิจ้าแนนจ๋า อ่ะโอเคเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเชิญครับ ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับก็จะเป็น FC ที่ติดตามพี่ต่ายมาจากจังหวัดสระแก้ว ก็เอาจริงๆแล้วถามว่าไกลไหมก็พอสมควรนั่นแหละครับแต่พี่ต่ายก็แนะนำน้องแล้วว่าถ้าไกลที่ไหนก็ออกที่นั่นแต่ว่าคือที่ไม่อยากให้มานี่เพราะอะไรเพราะว่าอันหนึ่งแหละคือพี่ต่ายก็อาจจะไม่ได้มีเวลาไปส่งใช่ไหมครับโอเคถ้าว่างก็ไปส่งได้แต่ว่าทีเนี้ยคือช่วงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไปส่งแล้วคือต้องน้องต้องเดินทางนะครับ มารับเองอย่างเงี้ยก็ลำบากพอสมควรก็ต้องขอขอบคุณ FC จากจังหวัดสระแก้วนะครับน้องต้องธีรพงษ์หอมบันเทิงนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวรถของน้องต้องเนี่ย น้องต้องใจจดใจจ่อมากเลยพี่ต่ายเมื่อไหร่จะรีวิวให้น้องต้องสักทีลืมไหมอยากเห็นแล้วนะอะไรเงี้ยรถเสร็จหรือยังนะครับก็คันนี้นะครับจะเป็นเจ้า Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัติ โดยรุ่นนี้นะครับจะเป็นสีขาวมุกไม่ใช่คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับแต่ว่า เขาจะมีให้เลือก สีส้มสีบรอนเงินสีเทาสีดำ คือสีพวกนี้ราคาจะถูกกว่าสีขาวมุก 7,000 บาทนั่นเองครับแล้วก็คันนี้นะครับเขามีอะไรมาบ้างก็เริ่มตั้งแต่การออกแบบด้านหน้านะครับที่เห็นกระพริบอยู่นี้นะครับก็จะเป็นเจ้าไฟ Daylight นั่นเองแล้วก็ไฟ Daylight จริงๆเขาไม่กระพริบนะเขาจะติดแล้วก็ให้แสงสว่างที่คงที่แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นที่กล้องของพี่ต่ายนั่นเองนะครับเกิดจึงทำให้เขาดูกระพริบกระพริบอะไรอย่างเงี้ย ไฟหน้านะครับของ อีซูซุ คันนี้นะครับก็จะเป็น อีซูซุ Vision Bi LED ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกันก็ แสงของเจ้าตัวหลอด LED นะครับก็จะให้แสงเป็นแสงสีขาวนวลนั่นเองสว่างมากๆแต่ว่าทีนี้คือเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเฮ้ยการที่เขาสว่างมากๆเนี่ยจะมีผลกระทบต่อผู้ที่ขับรถขับขี่สวนไปมาไหมเขาจะด่าไหมไม่ครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะสามารถปรับระดับแสงลงได้อีก4ระดับนั่นเอง ไฟ daylight นะครับตัวนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับก็จะอยู่ด้านล่างนั่นเองถูกแยกออกมาไว้ต่างหากนะครับไฟตัดหมอกของรุ่นนี้จะเป็นแบบ LED นั่นเอง แล้วก็กระจังหน้านะครับของเจ้าตัวเกรด Z เขาจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม2ชั้นเป็นลักษณะเหมือนเป็นเขี้ยวแล้วก็มีโลโก้ของ Isuzu ให้นะครับอันนี้ป้ายแดงพี่ต่ายก็ยังไม่การันตีว่าจะมีหรือจะได้ <laughs> ก็ต้องบอกว่าลูกค้ารับรถเยอะมากๆอันนี้นะครับขาวมุกขาวมากๆนะครับ สีขาวนะครับเป็นสีของความบริสุทธิ์นั่นเองแล้วคันนี้ระบบความปลอดภัยที่มีมากับรถนะครับก็ต้องบอกว่าเสียงดังนิดนึงนะ พี่ต่ายถ่ายติดถนนแต่พยายามใช้ไมค์แล้วแหละก็จะดีขึ้นระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว Z คันนี้นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็น Z ธรรมดาหรือ Z Auto นะครับระบบความปลอดภัยจะเหมือนกัน เบรก ABS นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันแล้วก็ลงทางลาดชัน Cruise Control มีมาให้เดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูก็เดิมๆนะครับก็จะเป็นแม็กขนาด18นิ้วนั่นเองก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับนี่ นะครับโดยเบอร์ยางเดิมของเจ้าตัว Z ใช่ไหมครับเขาก็จะเป็นยาง265 60 18แล้วก็จะเป็นแม็กสีเทานั่นเองนี่แต่ว่าทีนี้คันของน้องต้องนะครับก็จะเป็นนี่ ให้ดู แง้ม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 นิดนึงไปทำอะไรมา ลายยางก็ไม่ใช่ละ เดี๋ยวให้ดูก็ได้เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นแล้วภายในเดี๋ยวถ่ายให้นะครับไม่ต้องห่วงก็คันนี้นะครับของน้องต้องจะมีการไปเปลี่ยนแม็กมาไม่ได้จัดทรงนะครับคันนี้ก็สเต็ปเดิมเลยไม่มีโหลดโดยนะครับ ยางที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้านิโตะ420นั่นเองก็ต้องถือว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงปลายปียางตัวนี้หายากมากๆนะครับเพราะว่าก็ไม่ค่อยมีใครจะสั่งเข้ามาแต่พี่ต่ายก็หาให้ได้แต่ว่าเหลือแค่ชุดเดียวเองนะก็เดี๋ยวมีลูกค้าเอาแล้วแหละ ก็ใครอยากได้ลายนี้ก็รอนิดนึงแล้วกันนะครับโดยเจ้าตัว แม็กนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเลนโซ่แท้ ตัวนี้จะเป็น RTG ขนาด 20 นิ้วนั่นเองก็เบอร์ยางที่ใช้นะครับเป็นนิโต420 ยางก็จะใช้ 265 50 18 หน้ายางเนี่ยของเจ้าตัวนิโตอันเนี้ยจะกว้างเท่ากับหน้ายาง 18 เดิมนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาให้การยึดเกาะถนนแล้วก็จิกถนนดีกว่าแน่นอนแต่ว่าด้วยแก้มยางที่เตี้ยนะครับก็จะทำให้เราควบคุมรถคือพูดง่ายคือกระชับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองก็คือยางเตี้ยสั่งเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ายางแก้มหนาก็อาจจะมีการย้วยนิดนึงแต่ว่าข้อดีของการ ใช้ยางหนานะครับก็จะมีความนุ่มอันนี้ก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าให้อารมณ์ที่มีความสปอร์ตนั่นเอง ก็ลองถอบอกว่ารถสปอร์ตนี่ไม่นุ่มนะ <laughs> ไม่รู้ไม่เคยขับนะครับ ครอบคาลิปเปอร์นะครับแล้วก็ น็อตล้อสีแดง น็อตล้อมีน็อตล้อเนี่ยสีส้มเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นตัว ครอบดุมล้อสีแดงไหมอันนี้เจ้าน็อตล้อตัวนี้นะครับเขาต้องใช้บล็อกของเขาต่างหากกับพี่ต่ายเตรียมไว้ให้น้องแล้วมีบล็อกต่างหากนะอันนี้ ครับถามว่า ล้นไหมไม่ล้นครับไม่ล้นก็จะอยู่ประมาณนี้ เจ้าตัว Z เกียร์อัตโนมัติคันนี้นะครับเขาก็จะมี สัญลักษณ์ของเจ้าเกรด Highlander นะครับเป็นเกรดของเขาเองแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเราไม่สามารถยกได้สุ่ม4สุ่ม5นะเขาจะมีวิธียกของเขาไฟเลี้ยวนะครับตรงกระจกมองข้างเขาก็จะมีมาให้แบบนี้เลยบันไดข้างเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนี่ ฟิล์มพี่ต่ายติดให้เท่าไหร่ฟิล์มข้างหน้าจะเป็น60ข้าง80นะครับแต่ว่าถามว่ามืดไหมก็ไม่มืดเท่าไหร่ฟิล์มแต่ละยี่ห้อจะไม่เท่ากันนะครับกันศาสตร์คือจะใช้ตัวชิ้นเล็กเข้ากับตัวรถเลยแล้วก็ตัวจานรองมือเปิดนะครับจานรองมือเปิดตัวนี้ก็ข้อดีของการติดจานรองมือเปิดนอกจากสวยงามนะครับยังช่วยป้องกันรอยขีดนะครับที่จะเกิดกับสีรถอีกด้วยเวลาที่เราเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขูดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ด้านหลัง อันนี้จะเป็นลายยางเขา นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนิโตะ420สวยมากๆครับสวยมากๆพี่ต่ายก็อยากได้ ก็จะเป็นตัวนี้เลย แล้วก็ สติกเกอร์นะครับมหามงคลของหัวร้านก็พี่ต่ายก็ติดให้เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็คือวันก่อนมี FC มาก็ขอเพิ่ม เราติดให้ชุดหนึ่งก็ขอเพิ่มอีกชุดหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยแม่เจ้าเสียงมอไซค์ เนี่ยก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถามร้านทำสติกเกอร์นะครับถ้าใช้ตัว 3M สะท้อนแสงเนี่ยเท่าไหร่ไฟเบรกดวงที่3เขาก็มีมาให้นั่นเองเนี่ย นี่ อันนี้ไม่ล้นนะครับเนี่ย พอดีพอดีแล้วก็ยางตัวนี้สวยด้วย กันชนท้ายนะครับก็ต้องบอกว่ากันชนท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ built-in เลยถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับนอกจากให้ความสวยงามเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถยังส่งผลต่อหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยคือพูดง่ายๆเขาไม่ต้านลมนั่นเองทำให้รถมีความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่ต่ายต้องระวังหลังนี้เดี๋ยวร่วงครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นั่นเองก็ต้องบอกว่าขนาดตอนนี้ที่พี่ต่ายเปิดตอนกลางวันนะแสงอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยเรายังเห็นได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนมั่นใจแน่นอนนะครับว่าเขาให้แสงสว่างที่ชัดเจนลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง กันชนท้ายเป็นแบบนี้ มือจับนะครับตรงประตูไม่ใช่มือจับประตูดิ ตัวเปิดฝาท้ายนะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยแบบโครเมียมนะตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานพี่ต่ายไม่ได้เพิ่มให้นะครับ นี่ สวยครับสวยสวย 924,000 บาทนะครับสีขาวมุกแล้วก็บอกว่าช่วงนี้รถขาดมากๆพี่ต่ายก็ไม่ค่อยได้รถเช่นเดียวกัน ข้างหน้าก็จะเป็นด้านตรงเนี้ยประตู ไม่ใช่ประตูภายในเดี๋ยวพี่ต่ายเปิดให้ดูแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวถ่ายเน้นให้ก็จะเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูเครื่องยนต์กันก่อนละกัน วิบวับวิบวับ ก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายก็ช่องของพี่ต่ายก็ คนตามก็ 37,000 แล้วนะครับขอบคุณมากๆครอบครัวเล็กๆของเราก็โตขึ้นไปอีกแล้ว ก็พี่ต่ายก็9 ธันวาพี่ต่ายก็ทำช่องครบปีหนึ่งพอดี ครับ พี่ต่ายเริ่มทำตั้งแต่วันที่9 ธันวา เปิด ฝากระโปรงเดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูเครื่องแป๊บหนึ่งนะ อ่ะทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างโดยเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z คันนี้เกียร์อัตโนมัติจะใช้เครื่องยนต์นะครับก็ต้องเรียกว่าเป็น generation ที่ 2 ของเจ้าตัว 1.9 แล้วนะครับมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องทั้งความแข็งแรงทนทานของเครื่องยนต์แล้วก็ความประหยัดซึ่ง เอกลักษณ์เหล่านี้นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ อีซูซุ ซึ่งยากที่ใครจะลอกเลียนแบบก็ต้องบอกว่าอวยกันให้สุดๆเพราะว่าขาย อีซูซุ นั่นเองนะครับจะได้ไม่ต้องมาด่าทีหลังเฮ้ยเชียร์แต่ อีซูซุ <laughs> อ่ะเรามาช่อง อีซูซุ นะครับก็พี่ต่ายต้องเชียร์ต้องอวย อีซูซุ เพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจใช่ถูกต้องไหม ก็ข้อดีของการใช้เครื่องยนต์ของ อีซูซุ นะครับก็ที่พี่ต่ายได้สอบถามช่างที่เขาทำการ โมแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ใช้ ปรับแต่งชิ้นส่วนน้อยมากนะครับใช้เงินน้อยน้อยน้อยกว่าทุกนั่นแล้วก็ได้แรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นนั่นเองอันนี้เห็นเขาว่ามานะจริงไม่จริงลองไปถามช่างดู แล้วก็เครื่องยนต์นะครับจะมีขนาด 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้าแล้วก็รอบเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวก็คืออยู่ที่ 3,600 รอบเท่านั้นเองแล้วก็แรงบิดนะครับจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรแล้วก็รอบกว้างใช้งานง่ายนะครับสามารถใช้งานได้จริงคือเราไม่ต้องประคองรอบนะครับ ใช้รอบขนาดไหนก็ได้ตั้งแต่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบนะครับก็ขนาดนี้ได้แรงบิดมาเต็มๆ 350 นิวตันเมตรการรับประกันนะครับก็จะมีการรับประกันอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีนั่นเองแต่อย่าลืมนะครับนำรถเข้ามาเช็คที่ศูนย์อีซูซุใกล้บ้านที่สุดใครอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับจะซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยจะเอารถมาเช็คมาที่นี่เลยครับอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองสถานที่กว้างมากๆแล้วก็ไว้รองรับลูกค้าคิดดูเนี่ยมีชั้นลอยด้วยหน้าหนาวเหมาะนะครับหน้าหนาวเหมาะ โอเคไปเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถ่ายภายในให้ดูกัน